ครับพี่กราบสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีคอนคอร์ดขึ้นหนึ่งคันนะครับพี่ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเขา อยากได้ RXK นะครับพี่ RXK แล้วทีเนี้ยเขาเขาโทรเข้ามาเนาะเขาโทรเข้ามาแล้วทีเนี้ยเขาถามว่ามี RXK ขายไหมณตอนนั้นน่ะเราเราขายไปหมดแล้วนะครับพี่ณตอนนั้นเราขายไปหมดแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็เลยบอกว่าพี่มันมีอยู่หนึ่งคันแต่ว่ายังไม่ได้บิวงานนะก็คือตามสภาพกันไปเนาะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเอกสารครบ ก็คือตามสภาพกันไปเพราะว่าอ่าด้วยโครงลักษณะโครงเนี่ยก็คือเราอะทำสี power coat มานะพี่ทำสี power coat มาก็พูดง่ายๆก็คือโครงอะมันอยู่ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วอาจจะมีชำรุดบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะพี่อาจจะมีตำหนิบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ว่าในการทำสีเนี่ยเราก็ทำสีมาอย่างดีเลยนะพี่เป็น power coat ทนน้ำมันเบรกทนน้ำมันเบนซินทนทนทนมากนะครับ power coat เนี่ย แล้วก็ทีนี้พี่เขาโทรมานะครับพี่แล้วก็ผมก็เลยบอกว่ามีอยู่หนึ่งคันผมก็เลยแนะนำขายให้พี่เขาไปนะครับพี่พร้อมทำทะเบียนให้พี่เขาไปนะครับพี่เนาะ แล้วทีนี้ผมก็ได้ทำการรื้อรื้อออกมาเพื่อมาประกอบใหม่นะครับพี่ ก็สีผมทำเป็น power coat นะพี่ตัวเนี้ยโครงทำเป็น power coat แล้วก็ อ่า อาร์มหลังเนี่ยทำเป็น power coat นะครับพี่แต่ว่ากระบอกโช้คเนี่ยผมทำเป็น ทู เค ให้นะครับพี่เพราะว่าอ่าในการประหยัดต้นทุนนะครับพี่เนาะเพราะว่า power coat เนี่ย รู้ๆกันอยู่มันก็แพงอยู่แล้วใช่ไหมพี่มันแพงอยู่แล้วแล้วก็ ส่วนอันไหนที่เราทำ ทู เค ได้เราก็พยายามทำ ทู เค ให้นะครับพี่แต่ว่าโครงเนี่ยที่แนะนำให้ทำ power coat เนี่ยเพราะว่าโครงมันจะต้องตั้งอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับพี่มันมันจะออกยากนะครับ ก็คือมันก็จะอยู่กับตัวรถอะตัวรถมันจะอยู่กับเราไปโอ้โหหลายหลายปีมากมากเลยนะพี่แต่พวกกระบอกโช้คพวกอะไรเงี้ยเราสามารถถอดมาเปลี่ยนได้อะไรมาเปลี่ยนได้แต่โครงเนี่ยเราไม่สามารถถอดออกมาทำได้นอกจากเราจะรื้อทำใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับพี่ แล้วก็คันนี้นะครับพี่คันนี้ก็เบื้องต้นนะลงก็จะให้กับพวกพี่ฝากติดตามกันหน่อยนะครับพี่ก็คือ ผมก็มีโครงนะครับพี่มีโครงแล้วก็มีอาร์มมีโช้คหลังนะครับพี่และมีโช้คหน้านะครับตัวนี้จะใส่เป็นโช้คของโนวานะครับพี่โนวานะครับด้านหน้าจะเป็นชุดชุดโนวานะครับด้านหลังจะเป็นโช้คแต่งนะครับพี่ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับพี่ว่าเราจะประกอบรถคันนี้ออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะพี่ รถคันนี้ทำสไตล์เดิมนะพี่ทำทำสไตล์เดิมแต่ว่าจะมีแต่งบ้างนะพี่ แต่แต่งก็คือแต่งในทรงเดิมนะครับพี่ แต่งในทรงเดิม หน้าเล็กอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะฝากกดติดตามนะครับพี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละช็อตเลยเพราะว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดานะพี่ ไม่ธรรมดานะ โอเคครับ อ่ะณรงค์ได้ทำการเรียงลูกปืนใหม่ให้แล้วนะครับพี่ ตอนนี้กำลังจะเอาแผงคอขึ้นนะครับ กำลังประกอบแผงคอด้วยกันนะครับพี่ ผมมองไม่เห็นเดี๋ยว กวับพอให้ ได้เลิกได้ยามดีนะครับพี่ ประกอบแล้ว ครับพี่ ทำการใส่เดี๋ยวเราค่อยทำการอัดอีกรอบหนึ่งนะครับพี่อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่แผงคอล่างนะครับพี่ อ่ะประมาณนี้นะครับพี่ เดี๋ยวเรามาเอาโช้คขึ้นกันนะครับพี่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบว่าเราแต่งเติมยังไงกันไปบ้างนะครับพี่อ่ะเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อครับอ่ะชุดหน้าชุดหน้าเล็กก็ต้องมีปลอกแบบนี้นะครับ ใส่ปลอกเข้าไปกันก่อนนะครับพี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย มันถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายถามว่ายากไหมมันก็ยากพี่เพราะว่ามันต้องแบบ ดัดแปลงเอาเนาะพี่เนาะดัดแปลงกันอย่างว่าแหละพี่ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่โช้คขึ้นไปนะครับพี่ตัวนี้ปลอกตัวนี้ต้องมีทั้งหมด สี่ปลอกนะครับพี่ อ่ะเมื่อเราใส่ปลอกแผงคอเรียบร้อยเราก็ค่อยๆขันน็อตเบอร์สิบสี่เข้าไปนะพี่อันนี้จะเราจะไม่ใช้อ่าบล็อกไฟฟ้านะ หรือเราจะใช้เป็นแบบ คล้ายๆขันปอนหรือว่า กุญแจมือเท่านั้นนะครับพี่กลัวหัวน็อตพังด้วยหลายๆอย่างนะครับ อ่าดูเอานะครับพี่อ่าตัวนี้จะเป็นน็อตเหล็กอ่าเขาเรียกว่าเป็นน็อตเหล็กแล้วก็เป็นน็อตแบบ น็อตหน้าคมอ่ะอ่าน็อตหน้าคมเป็นน็อตมะเฟืองหรือว่ากึ่งมือนั่นเองนะครับพี่ แบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับพี่ เมื่อเราใส่เสร็จแล้ว ก็เป็นลักษณะนี้นะครับพี่แล้วก็เดี๋ยวหัวน็อตเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะพี่หัวน็อตเก่าๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราถอดเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราต้องจัดทรงก่อนนะครับพี่เอาทรงมันก่อนนะครับพี่มามาดูขั้นตอนต่อไปตอนนี้เราก็ทำการใส่โช้คหลังนะครับพี่แล้วก็ อ่าเห็นไหมพี่จะเป็นน็อตเกลียวมือทั้งนั้นเลยนะพี่ น็อตกึ่งมือทั้งนั้นเลยนะครับ ใส่ให้นะครับพี่ครับพี่ด้านนี้ก็ใส่โช้คให้เรียบร้อยนะครับจะเป็นน็อตกึ่งมือเหมือนกันนะครับพี่เป็นน็อตหัวปิดนะครับพี่เนาะสวยๆนะครับมาชุมมาซูมดูน็อตครับ นี่นะครับพี่สวยครับ อ่าครับพี่อันนี้ก็จะเป็นบังโคลนตัวในนะครับพี่บังโคลนตัวในอันนี้เราทำการเบิกใส่ให้ใหม่นะครับพี่อันนี้เบิกใส่ให้ใหม่นะ เพราะว่าไม่ได้เอาของติดรถนะพี่เพราะว่าของติดรถเนี่ยค่อนข้างที่จะกรอบแล้วก็มีรอยเยอะนะครับซี่ลวดที่ผมใช้จะเป็นเลสนะครับพี่จะเป็นของ นคมนะพี่นะครับผมจะใช้เป็นเลสเลยนะครับพี่ส่วนซี่ลวดนะครับอย่างดีนะครับพี่ สวยๆครับ ส่วนล้อนะครับพี่ผมจะใช้เป็นคอมดาวนะครับสีทองครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ อ่า จะขึ้นวงล้อรถนะครับพี่ก็คือตอนนี้ผมได้ทำการสานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดุมเนี่ยผมทำสีให้นะครับพี่อ่าหน้าหลังนะครับแล้วก็ลูกปืนเนี่ย ผมเปลี่ยนให้นะพี่เป็นลูกปืนดีนะครับเกรดดีเลยนะ ทั้งสองข้างเลยครับพี่ แล้วก็อ่าส่วนตัวนี้ก็เกรดดีเหมือนครับพี่ใส่ให้นะครับพี่ ทั้งสองด้านเลยนะครับทำสีให้ด้วยนะครับ ส่วนลูกล้อเนี่ยลูกล้อเนี่ยเป็นขอบสิบเจ็ดนะพี่เป็นโลทองนะครับผมใช้เป็น ของยี่ห้อคอมดาวนะครับพี่เนาะ เป็นของโลโก้คอมดาวนะครับพี่แล้วก็ส่วน ด้านนี้พี่เห็นไหม ด้านนี้เห็นไหมครับ อ่าด้านเนี้ยเห็นไหมด้านเนี้ยผมจะจับคู่สองนะครับพี่ ผมจะสานหลบปั๊มนะครับพี่อ่าด้านเนี้ยมันจะหลบปั๊มนะครับ ส่วนด้านนี้นะพี่ อ่า ด้านนี้ก็สานธรรมดานะครับพี่ ไม่หลบนะครับ ถ้าถ้าจะเอาหลบหมดผมว่ามันไม่สวย นะครับถ้าจะเอาหลบหมดอ่ะผมว่ามันไม่สวย ผมก็เลยทำแบบนี้อ่าด้านด้านซ้ายไม่หลบ ด้านขวาหลบนะครับพี่อ่าแล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จับคู่สี่ปกตินะครับพี่ แบบนี้เลยนะครับ ฐานอ่าแล้วก็ส่วนในนี้นะครับพี่เราก็ทำการ หุ้มไอเขาเรียกว่าอะไรนะ หุ้มไอตัวซี่ ซี่ไอ ซี่ ซี่ลวดเนี่ย กลัวมันจะมาแทงยังในเราก็พันเก็บไว้ให้นะครับพี่ส่วนซี่ลวดตัวนี้นะครับพี่ผมใช้เป็นของนคมนะครับพี่นคมนะครับอ่าเป็นเลสนะครับพี่ อ่าจะมันจะเป็นกล่องสีส้มๆอ่ะพี่กล่องหนึ่งก็หลายร้อยนะพี่ตกเกือบเจ็ดร้อยนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับพี่ อ่ะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ด้านขวา อ่าด้านขวามือหลบปั๊มนะครับพี่เป็นปั๊มแต่งเนาะเราเราต้องหลบนะครับพี่แต่ด้านเนี้ย ผมใช้เป็นธรรมดานะพี่ อ่าจับคู่สองเหมือนกันนะครับ สวยนะครับพี่ แหวกแหวกแนวเขาหน่อยครับบางทีเขาก็ถ้าหลบปั๊มบางคนเขาจะหลบซ้ายขวาเลยผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะผมก็เลยหลบด้านหนึ่งไม่หลบด้านหนึ่งนะครับพี่เนาะแล้วแต่ความชอบนะอันนี้ผมชอบผมก็เลยหลบไปนะครับพี่โอเคครับ แล้วก็ส่วนยาง ส่วนยางที่ผมใช้นะพี่ ส่วนยางที่ผมเลือกใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับพี่ ไอ อาร์ ซี นะครับ อ่า เป็นยางใหม่นะพี่ อ่า ด้าน ด้านหน้าผมจะใช้เป็น สองสองห้า นะครับ ด้านหลังผมจะใช้เป็น สองห้าศูนย์ นะครับ ยางในใหม่นะครับพี่ โอเคครับ เดี๋ยวมาทำการประกอบยางแล้วก็เอาขึ้นรถกันครับพี่ คือตอนนี้ กากบาทเราก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ สำหรับของลูกค้าเนาะ กากบาทตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะพี่ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นซีลกันฝุ่นนะครับพี่ อ่ะ ใส่เข้าไปนะพี่ อ่า ตอนนี้เราใส่ยางกันฝุ่นเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นกระปุกไม้นะพี่ เราได้ได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะ เดี๋ยวผมจะอัดจาระบีเข้าไปข้างในนะครับพี่ หน่อยๆนะครับ เพื่อความหล่อลื่นเนาะ เพื่อไม่ให้มันขัด ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ด้านนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วน ต่อไปมาด้านนี้กันนะครับ ด้านนี้ก็ได้ทำการ ใส่ จานเบรกนะครับพี่ จานเบรกเนี่ยผมเบิกใหม่นะ จานเบรกเดิมนะครับพี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาใส่น็อตกันครับ ทำการอัดน็อตเข้าไปนะพี่ น็อตผมใช้เป็นน็อตเลดเลดนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ น็อตใส่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ ตอนนี้เราก็ทำการ ใส่ซิลกันต่อนะครับ ซิลกันฝุ่นนะครับพี่ นี่นะครับพี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นบูทนะครับพี่ บูท นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ ล้อหน้ากันครับอ่าครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้นวงล้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประกอบวงล้อเสร็จนะครับพี่แล้วก็คือเราใส่น็อตใส่อะไรหมดแล้วก็คือเป็นปั๊มแต่งนะครับพี่แล้วก็มีน็อตแต่งให้นะครับน็อตเนี่ยเป็นน็อตของนักคมนะพี่เป็นน็อตเกลียวมือนะครับ อ่าเป็นน็อตหัวมะเฟืองนะโทษทีนะครับเป็นน็อตหัวมะเฟืองนะครับน็อต น็อตเขาเรียกเขาเรียกอะไรกึ่งมือเนาะนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่อ่ะขอบพระคุณมากครับสวยๆครับไล่น็อตเกือบทั้งคันต้องบอกงี้คือภายนอกเนี่ยจุดสวยๆเนี่ยจุดที่เห็นเราไล่น็อตหมด นะครับพี่แต่ว่าจะมีเป็นบางตัวที่เราใส่น็อตธรรมดานะครับพี่มีที่แบบ ที่มันมองไม่เห็นนะเราถึงจะใส่น็อตธรรมดากันนะครับพี่โอเคครับ อ่าตัวนี้ผมได้ทำการใส่กันสะบัดนะพี่ของสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมแต่งกันแต่งก่อน ดูแนวมันดีๆก่อนนะครับพี่ อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ก็ได้จะประมาณนี้นะพี่มันจะเข้าล็อกอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเริ่มขันแน่นแล้วนะพี่ ผมได้ระดับแล้วครับ ตัวนี้เป็นกันสะบัดเนี่ยก็คือ อ่า จะใส่ได้อยู่ประมาณจะปรับได้อยู่ประมาณโทษทีนะครับจะปรับได้อยู่ประมาณยี่สิบระดับนะพี่ตัวนี้นะแต่จริงๆเราปรับเราปรับกันไม่ถึงหรอกนะพี่ จริงๆเรา เราปรับกันไม่ถึงหรอกนะครับยี่สิบระดับปรับโอ้โหแค่ สามสี่ระดับนี้ก็หนืดแล้วนะครับพี่ตัวนี้นะแต่กันสะบัดตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่น็อตพวกนี้ออกนะเราไม่ใช้นะพี่น็อตเลสอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไม่ใช้นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน็อตใหม่หมดนะครับพี่อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอ เวลาประกอบน็อตสักครู่ครับตรงนี้จะเป็น งานมือนะครับพี่เรื่องณรงค์จะไม่ทำการเจาะโครงนะครับมันไม่สวยเนาะอย่างเงี้ยตรงนี้ต้องใช้หัวหกเหลี่ยมนะพี่ถ้าเป็นใช้หัวเกลียวเนี่ย อ่าถ้าเป็นใช้หัวมะเฟืองเราเนี่ยมันจะแบบมันจะมาชนกันสะบัดผมนะครับพี่มันก็จะถลอกเนาะ อ่ะก็เลยไม่เอานะครับพี่ แต่ตรงนี้นะครับผมใช้เป็นหัวมะเฟืองนะพี่เบอร์สิบสองนะครับ ขันเข้าไปลักษณะนี้นะครับพี่ อ่าตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่กันสะบัดเป็นที่เรียบร้อยครับน็อตแต่งแต่ตรงนี้เราจะใช้น็อตแต่งไม่ได้นะเราต้องใช้น็อตแบบหกเหลี่ยมเป็นเลสนะครับพี่แบบแข็งเนาะถ้าคือเราใช้เป็นหัวไอ้หัวมะเฟืองเนี่ยมันมาชนไอ้ตรงนี้ของผมนะครับมันจะไม่สวยนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองปรับระดับให้ดูนะอันนี้ระดับปกตินะครับพี่เนาะเดี๋ยวเรามามันมีมันมีถึงยี่สิบระดับนะเดี๋ยวผมจะเอาไประดับสักประมาณ ห้าหกนะดู เริ่มหนืดเลยนะพี่เห็นไหม หนืดมากเลยนะครับพี่ ลองปรับมาอีกนะครับพี่ ไม่ไปเลยนะพี่ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลายก่อนพี่ มันมีตั้งยี่สิบระดับนะ กว่าเราจะคลายไปถึง นี่อ่ะ ลื่นปื๊ดเลยนะพี่ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ โอเค สวยๆครับ อ่าครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่บังโคลนหน้านะครับพี่ตอนนี้กำลังขันน็อตอยู่ครับบังโคลนหน้าเราก็จะเป็นบังโคลนหน้าของโซนิกตัวใหม่นะครับพี่แต่ว่าเราทำเป็นแดงดำนะครับ หลังดำนะครับ หน้าแดงนะครับ ตามนี้เลยนะครับพี่ อ่าพี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจ้าล้อหลังขึ้นนะครับพี่ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับพี่ผมได้เปลี่ยนให้นะครับ เกรดดีนะครับ แล้วก็ อ่า ลูกยางกันกระชากนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่นะแล้วก็ลูกปืนด้านนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่า แล้วก็นะครับพี่ แล้วก็ส่วนนี่นะครับพี่ลูกเบี้ยวนะครับพี่ลูกเบี้ยวตัวตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ อ่าผ้าใบเบรกเปลี่ยนใหม่สปริงผ้าใบเบรกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะพี่ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนอย่างดีเลยนะครับพี่ แล้วก็อ่า ส่วนโซ่สเตอร์จะเป็นอ่าเป็นเลสนะครับพี่ อ่าตามที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับพี่ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับพี่เอ่อตรงนี้จะเป็นเสื้อเพลานะครับ อ่าหรือว่าบูทนั่นเองนะครับพี่ตรงนี้ว่าเวลาล็อกสเตอร์ล็อกอะไรกันอย่างนี้เนาะ อ่ะจะใส่อยู่ด้านในนี้นะครับพี่ ครับ อ่ะใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับพี่ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวทำการใส่ ซิลนะครับพี่ซิลก็ใหม่นะครับพี่เห็นไหม เห็นซิลไหมพี่ นะครับซิลเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่าครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ลูกล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ อ่าก็จะไล่น็อตให้เสร็จสิ้นนะครับพี่ก็คือจะมีน็อต นะครับพี่ไล่น็อตให้ครบเลยนะครับคันนี้นะครับพี่ อ่ะตอนนี้เราก็ได้เอา ล้อขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ อ่าส่วนด้านนี้นะครับพี่ก็เราก็ใส่พวกสเตอร์ไล่ลงไล่น็อตเปลี่ยน เพลา อะไรให้เสร็จแล้วนะครับพี่ตรงนี้นะครับ อ่ะเหลือแค่เดี๋ยวเรา เหลือแค่ ประกอบเครื่องขึ้นนะครับพรุ่งนี้เราก็จะดึงโซ่ไปหาเครื่องนะครับพี่เนาะ ก็พรุ่งนี้ก็มีอะไรให้ดูอีกเยอะนะครับพี่เดี๋ยว ขอ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่โค้งเข็นก่อนนะครับพี่ขอบพระคุณมากครับที่รับชม